ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ที่ 29 มิถุนา เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคม ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเองนั้น จะมีความขยันขันแข็งแล้วก็กระปรี้กระเปร่าขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจน ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีพิจิกนั้นยังคงไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสแล้วก็ไปอยู่กับดาวเกต มีสิ่งที่ชาวลัคนาพิจิกนั้นต้องเรียนรู้ในเรื่องของงานใหม่ๆต้องเรียนรู้กับเรื่องของเทคนิคใหม่ๆในเรื่องของการงาน แล้วสัปดาห์หน้านี้เต็มไปด้วยการติดต่อสื่อสารนะครับที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทางไกลนะครับโดยจะเด่นชัดมากจริงๆก็คือในช่วงวัน พฤหัสนะครับวันพฤหัสที่ 2 แล้วก็วันศุกร์ที่ 3 อย่างไรก็ดีครับก็ถือเป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่งของชาวลัคนาราศีพิจิก เหตุผลเพราะว่าดาวที่โคจรในช่วงระยะเวลาสั้นๆตรงนี้ ส่งผลดีในเรื่องของการงานมากกว่าส่งผลเสีย ดาวจันทร์ที่มาทับลัคนาพิจิกในช่วงวันที่รอยต่อระหว่างวันที่ 2 และ 3 กรกฎาคมนั้น ดาวจันทร์เองก็เป็นดาวที่มาจากภพสุภะมาทับลัคนาราศีพิจิกก็แปลความหมายว่าช่วงประมาณ วันพฤหัสหรือศุกร์นะครับจะเป็นช่วงแห่งความ สุขความสบายใจขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่อาจจะได้ มีความแฮปปี้ในเรื่องรักๆต่างๆเพราะว่าดาวจันทร์เองก็ไปเล็งกับดาวพุธนะครับที่ตั้งรับอยู่ในภพปัตตนิภพคู่ครองและดาวจันทร์เองก็ไปเล็งกับดาวศุกร์ที่เล็งลัคนาราศีพิจิกอยู่ด้วย ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะได้รับของขวัญของฝากหรือมีเรื่องแฮปปี้ในเรื่องของความรักก็ได้นะครับเด่นชัดจริงๆก็คือในช่วงวันที่ 2 กรกฎานะครับวันพฤหัสและวันที่ 3 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันศุกร์ การเงินถือว่าจะคล่องตัวแทบตลอดทั้งสัปดาห์นะครับจะมีโชคดีต่างๆในเรื่องของการเงินติดต่องานใดๆก็จะมีความสำเร็จแล้วถามว่าในสัปดาห์หน้านี้วันใดที่เป็นวันที่ไม่ค่อยแฮปปี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ที่ 5 เป็นช่วงที่เจ้าชะตามีความรู้สึกหงอยๆเศร้าส้อยหรือเป็นช่วงที่มีความรู้สึก lonely อะไรขึ้นมายังไงก็ไม่รู้นะครับช่วงนั้นพยายามนะครับวันอาทิตย์อย่าให้จิตตกพยายามคิดอะไรก็ตามที่ให้ตัวเองมีความสุขอย่าไปคิดอะไรที่มันจะนำไปสู่เรื่องของความจิตตกอะไรที่ทำให้คิดแล้วมันหงอยๆเศร้าๆส้อยๆให้พยายามเปลี่ยนโฟกัสเลยฉะนั้นสัปดาห์หน้านี้จะเห็นชัดๆก็คือว่าวันอาทิตย์ นะครับที่ 5 กรกฎาคมเป็นวันที่ไม่ค่อยโอเคนักสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกหรือเป็นไปได้ว่าช่วงวันอาทิตย์อาจจะมีปากเสียงจุกจิกกับคนในครอบครัวก็ได้นะครับซินแสหมิงขอให้ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีนะครับในสัปดาห์หน้านี้ก็คือตั้งแต่วัน จันทร์ที่ 29 เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 5 นะครับจันทร์ที่25จันทร์ที่ 29 มิถุนายนถึงวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคมวันนี้ซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศดายุนาคทองหรือที่รู้จักกันในนามซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ